สวัสดีค่ะ จันสุวรรณวิถีชีวิตบ้านๆนะคะ มื้อนี้ฝนตกเนาะพี่น้อง ฝนตกนะคะ เราก็จะอุไก่แม่จ้า แต่ว่าบางจังหวัดเพิ่นสิเอิ้นกันไก่เนาะ เขาจะเรียกว่ากันไก่ บางจังหวัดก็จะเรียกว่าไก่ใต้น้ำ แต่ว่าเฮาเฮ็ดตัวนี้คือประหยัดเวลา คืออุเลยจ้ะ อุเลย ตำข่า ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด กระเทียม หอมนะคะ แล้วก็บักพริก เฮาตำใส่ในกันเลย อันนี้ก็เฮ็ดจั่งซี้ประหยัดเวลานะจ๊ะเนาะ เฮาตำตำตำให้มันละเอียดนะคะ มีหอม มีกระเทียม มีข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด เฮาตำแล้ว เฮาได้ไก่มาเนาะ เฮาก็โคเล่เลยจ้ะพี่น้อง โคเล่เลยจ้ะ เมนูฝนตกแบบเร่งด่วนจ้า อันนี้แบบเร่งด่วน บ่คาวเด้อจ้ะพี่น้อง อันนี้บ่คาว อันนี้ไม่คาวนะจ๊ะ ทำแบบนี้ไม่คาว เสร็จแล้วเราปรุงรสเลย อันนี้เขาเอิ้นว่าสูตรแบบรอกินครั้งเดียวค่ะ ผงชูรสจ้ะ ผงชูรสบ่ใส่หลายปานใดดอก เพราะว่ามันสิมีอันนั้นอยู่ มีคนอร์อยู่ ผงชูรสใส่ลงไปนะคะ อันนี้เกลือ อันนี้โรยเกลือก่อน เกลือนะคะ สูตรเร่งด่วนนะคะ นี่เมนูฝนตกค่ะ เออ พอ ส่ำนี้ก็พอ บัดนี้เราก็จะใส่คนอร์ลงไปด้วย ไก่ตัวหนึ่งก็หลายเติบอยู่เนาะ ใส่คนอร์จักสองก้อนมันจะสินัว แล้วแต่สิปรุงเด้อจ้ะพี่น้อง มักแนวใดปรุงแนวนั้นจ้ะ บัดนี้จันสุวรรณวิถีชีวิตบ้านๆ เมนูฝนตกนะจ้ะ ฝนตกแฮงๆ อันนี้โคเลไปก่อน รับรองว่าแซ่บนะคะ รับรองว่าอร่อยมาก โคเล โคเลมันเข้ากันเนาะจ้ะ โคเลเขาเอิ้นว่าโคเล เสร็จเรียบร้อย เฮาก็เอาใบมะขามใส่เลยจ้ะ บ่ต้องไปงึด ใส่ไปเลยจ้ะ อันนี้นะคะ เมนูเร่งด่วนนะคะ เสร็จแล้วเฮาจะใส่น้ำเลยนะคะ อันนี้คือใส่น้ำเลยนะคะ เราใส่น้ำเลย บัดนี้เฮาใส่น้ำเลยจ้ะ ใบมะขามเฮาใส่แล้ว อันนี้คนอร์เฮาใส่ลงไปแล้ว เกลือ ชูรส เครื่องปรุงทุกอย่างใส่หมดเรียบร้อย เติมด้วยน้ำค่ะ บ่คาวจ้ะ ถ้าตั้งไฟไม่คาว ตั้งไฟบ่ต้องไปเปิดฝามันนะคะ นี่ ประมาณ อันนี้คือสุกแล้วเด้อจ้าพี่น้อง อันนี้สุกแล้วจ้า ถ้าสุกก็จะประมาณนี้นะคะ นี่สุกก็สิประมาณจังซี่เด้อจ้าพี่น้อง โอ้ น้ำย่อยเนาะ โอ้ ธรรมชาติอีหลีพี่น้องเอ้ย ตอนนี้